สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาแจกตัวเกมโทน dark โคตรเท่นะครับผมแล้วก็ลง hudpc ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ฟอนต์ แล้วก็ icon หมัดนะครับ นี่อย่างสวยนะครับผม แล้วก็อันนี้แผนที่นะครับ แผนที่ สาม ดี นะครับ นี่อย่างสวยสวยสวยจัดนะครับ แล้วก็กรอบ รูปไม่ใช่กรอบรูปดีสัตว์ <laughs> กรอบแผนที่นะครับ แล้วก็ลงล็อกหกสิบไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อ icon ดาบอย่างนี้ครับ นี่อย่างสวยเลยอ่ะโอ้ย ตัวเกมเร็วๆครับไม่ขาแข็งนะเออไป test ได้นะครับผม เออเกมนี้ไป test ได้นะครับผม แล้วก็ลงปุ่มใสนะครับ ลงพื้นถนนแล้วก็ริมถนนด้วยครับผมโอ้โหอย่างเท่นะ เออ แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับ จะแจกต่อเมื่อ สิบคลิปนี้นะครับสิบไลค์นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามของผมเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด sub ขึ้นไปนะครับผมจะแจกเลยนะ วางลิ้งค์เลยนะครับผม โอเคครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับผมจุ๊บ